สหการแมชชินเนอรี่ เครื่องสีข้าวสหการชื่อแห่งคุณภาพและความคุ้มค่าในการลงทุนที่อยู่คู่กับคุณมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ด้วยคุณภาพและประสิทธิภาพที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้ามาเป็นระยะยาวนานทำให้เรามั่นใจได้ว่าเครื่องสีข้าวสหการของเรามีคุณภาพและประสิทธิภาพที่เป็นเยี่ยม และคุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยนวัตกรรมที่สุดยอดความคุ้มค่าในการลงทุนกับสหการแมชชินเนอรี่มีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายขนาดให้ท่านเลือก อาทิ เครื่องสีข้าวแบบหินเดี่ยว ยี่สิบสี่ นิ้ว สามารถสีข้าวได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เกวียนต่อ สิบ ชั่วโมง เป็นเครื่องสีข้าวขนาดเล็ก ราคาประหยัด สามารถสีข้าวได้ในครั้งเดียว มีต้นกระเพาะเทข้าวลงพื้น มีตะแกรงหัวสีเป็นแบบสอดพื้น เพื่อให้ง่ายต่อการเปลี่ยนตะแกรง สามารถสีข้าวได้รำเป็นจำนวนมาก สามารถแยกข้าวที่หนึ่งและสองได้ ข้าวหนึ่งถังสามารถใช้เวลาสีได้ภายในเวลา ห้า นาที ส่วนโครงสร้างของเครื่องสีข้าวชนิดนี้เป็นโครงสร้างที่ใช้เหล็กหนาคุณภาพดี
ใช้เครื่องสีข้าวสหการมา ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ เครื่องทนทานแข็งแรง คุ้มค่าการลงทุนจริงๆค่ะ
และนี่คือเครื่องสีข้าวแบบสองหินนอน สิบแปด นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว สามารถสีข้าวได้ประมาณ สองถึงสาม เกวียนต่อ สิบ ชั่วโมง มีหัวสีข้าวกล้อง ขนาดกว้างคูณยาวเท่ากับ สิบเอ็ดคูณสิบแปด นิ้ว มีหัวสีข้าวขาว ขนาดกว้างคูณยาวเท่ากับ เก้าจุดห้า คูณยี่สิบ นิ้ว มีต้นกระเพาะเทข้าวลงพื้น มีมอเตอร์ขนาด สิบ แรง สอง สาย และสามารถใช้กับมอเตอร์ สาม สายได้ สามารถสีข้าวหนึ่งถังได้ภายในเวลา สามถึงสี่ นาที หัวสีใช้ตะแกรงแบบสอด เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเปลี่ยนตะแกรง สามารถแยกข้าวที่หนึ่งและสองได้ โครงสร้างเป็นเหล็กหนาคุณภาพดี
ซื้อมาแสนกว่าบาท ปีกว่าคืนทุนแล้วค่ะ เครื่องดีไม่มีปัญหาค่ะ
และเครื่องสีข้าวแบบสามหินนอน ยี่สิบ นิ้ว หัวกระเทาะลูกยางขนาด หกคูณเก้า นิ้ว สามารถสีข้าวได้ประมาณ สิบ เกวียนต่อวัน โดยมีรูปแบบโครงสร้างเป็นเหล็กหนา คุณภาพดีทั้งชุด แข็งแรง ทนทาน และที่สำคัญ เครื่องยนต์ประหยัดพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานเชื้อเพลิง หรือพลังงานไฟฟ้า และประหยัดเวลาในการสีข้าวนอกจากนี้ สีข้าวได้เมล็ดขาวสวย และเมล็ดข้าวไม่หักเปอร์เซ็นต์เต็ม มีต้นกระเพาะเทข้าวลงพื้น สามารถสีข้าวได้รำและปลายข้าวมาก สามารถแยกข้าวที่หนึ่งและสองได้ สามารถสีข้าวหนึ่งถังได้ในเวลา สองถึงสาม นาที มีตะแกรงแบบสอดด้านล่าง ทำให้ง่ายต่อการเปลี่ยนตะแกรงในแต่ละครั้ง และสามารถผลิตข้าวกล้องได้คุณภาพเยี่ยม
เครื่องสีข้าวรุ่นนี้ประหยัดพลังงานประหยัดเวลาสีข้าวได้ขาวสวยเปอร์เซ็นต์เต็มสุดยอดเลยครับ
นอกจากนี้ยังมีเครื่องสีข้าวแบบหินเดี่ยว สิบสอง นิ้ว หินเดี่ยว สิบหก นิ้ว และหินเดี่ยว สิบแปด นิ้ว เครื่องสีข้าวกล้อง เครื่องสีข้าวแบบสองหินนอน ขนาด สิบแปด นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว และ ยี่สิบสี่ นิ้ว เครื่องสีข้าวแบบสามหินนอน ขนาด สิบแปด นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว และ ยี่สิบสี่ นิ้ว หัวกระเทาะมีขนาด หกคูณเก้า นิ้ว เครื่องสีข้าวแบบสามหินนอน เพิ่มตะแกรงกลม คัดเปอร์เซ็นต์ข้าว และเครื่องบดแบบลูกตี เครื่องสีข้าวแบบหินตั้ง เครื่องสีข้าวแบบสองหินนอน รุ่นพิเศษ ซึ่งสามารถสีข้าวได้ทั้งข้าวกล้องและข้าวขาว เครื่องสีข้าวสหการของเราเป็นสุดยอดนวัตกรรมคุณภาพที่ผลิตจากเหล็กหนาคุณภาพดี อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน ทำการประกอบและติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการ ได้รับการยอมรับและเชื่อมั่นจากลูกค้าผู้ใช้จริง